เนาะ ร้องเพลงนำจะไข่อยู่ มารอรับเสด็จ ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม หมดไป
นะครับ เดี๋ยวถ้าคุณพ่อคุณแม่เนาะอยากจะมีร่มเราไปด้านนู้นนะ ถึงด้านนู้นนะครับถึงด้านนู้นนะครับ ที่รถน้ำแข็งเนาะเดินไปตามที่มีเต็นท์เนาะเต็นท์ก็ไปได้นะครับ
เอา เอื้อนตะข่อยวะ มาเด้อหลงหมู่เด้อ
มาลูกกดใต้เนี่ย
แล้ว
ไม่ได้นะ กินข้าวกับของเรานี่ไง ของแท้ได้เนี่ย
ไปไผแล้วบินไงจะหนาล่ำกัน ใช่ไม่ถึงไง ลำที่สองลำที่สาม เกิดขึ้นมามันก็หลักเคยเห็น
ห่อห่อห่อสี่ลำ
โอ้ ต้นนี้สี่ศูนย์เมตรสิบครั้งมัน ศูนย์สี่
ลำใด
ครับครับผม
สามศูนย์สอง สามศูนย์สองจ้าซื้อไปโลดยังเมื่อท่านนี่เบิดเวลาดอกไปซื้อลอตเตอรี่กันเลี้ยหลายอยู่
เฝ้าเอา
เป้าเอาโลด
ห้าสิได้เฝ้าเอาเด้อ
หาสิได้เป้าเอาเพิ่นต้องให้ละมื้อนี้ เข้าใจกันเนาะ
ก็ตักตกถนน หลีกคนไรเจ้าของก็สิตาย นั่นแหละ
นี่เด้ไปโฮมใหม่นี่มันจะเย็นนี่เลยเนาะ นี่ล่ะ วันนี้ล่ะอันนี้เย็น
นี่แหละมันจะใกล้น้ำ อาถม อยู่นี่แหละมันจะใกล้น้ำผู้ใดห้อน อยู่ห้องนี้ไงนี่ละ โอ้คนมาหลายตัวนี้เนาะ
เอาอ้ายเพิ่นกลับมื้อแลงมาเป็นบ่
บอก บอกแล้วตัวว่าเอาศาสตร์มานำ เขาบ่สนใจนำเฮาติ
อาอาอยู่กับอาคอยให้อาบอกให้แห้งนะเสียงข่อยว่าหูหนวก
โอ้ย เห็นแล้วเด้อบัดนี้เห็นไทพี่น้องแล้วเด้อ บ่ออกอาเนาะอาอา
พี่ อยากคอยให้โอ้โหบ่ได้ยินอีหยัง
มัน บ่ออกสำเนียงว่าอาเนาะเฮาก็บ่รู้แล้วเว้ย
เจ้าก็ย่างให้เจออาจจะผู้หน่อยกันนะ ไม่ได้แบบนี้แล้วมาแบบนี้ แล้วน้ำมาไหล น้ำไปใช้ยาย ผู้ว่ายายไปมา
ห่อเล่มใบปริญญาบัตรได้เลยจ้า
พูดนั้นไม่ค่อยญี่ปุ่น ท่านแม่อยู่ฝ่ายภาษี
สารคามห่อเล่มได้นะคะฝนตกจะได้ไม่เลอะไม่เปียกนะคะ ยังไม่มีซื้อเตรียมมาได้เลยนะคะ ออกไปแล้วไม่มีจำหน่ายนะคะมหาสารคามห่อเล่ม ห่อเล่มใบปริญญาได้เลยจ้า
นั่นเด็กไปสมกับไป
ของใส่เล่มใบปริญญาบัตรได้เลยนะคะ
นี่ถูกก็เอาโต๊ะออก นี่หน่อย แม่ขามันเดียวก็มีโต๊ะ โอนเอามาให้
กินข้าวไป
เด็กน้อย
เวลาให้พี่น้องพ้อกันแล้ว
เราเตรียมมาได้เลยนะคะ
จบไว้เพียงแค่นี้กันพี่น้องสบายดี